วันนี้วันหยุดเราจะมาทำหม่ำหมูกัน ลองดูว่าจะเป็นออกมายังไง แต่ไม่ได้ เอาวิธีทำมาให้ดูนะ เพราะว่าไม่ได้สอนใครทำอะไรแค่จะบอกว่าวันนี้มาทำกิน
สถานการณ์โควิด -19 ทั่วโลกผู้ติดเชื้อ
อยู่บ้านก็ทำได้ค่ะนี่ดูเห็นไหม
6,300,000 คนแล้วนะครับเสียชีวิต
แล้วก็สั่งซื้ออันนี้
370,000 กว่าคน ประเด็นตอนนี้จะอยู่ที่ญี่ปุ่นครับเนื่องจากว่าญี่ปุ่นเนี่ยเพิ่งจะประกาศมาตรการคลายล็อกเปิดโรงหนังเปิดโรงยิมเปิดห้างสรรพสินค้า
มาจากในเน็ต ไอ้ไส้เทียมนี่เราก็ซื้อมาจากในเน็ต มันจะเป็นไส้คอลลาเจน เป็นไส้แห้ง แล้วก็เอามาแช่น้ำแช่น้ำ
คลายล็อกไปวันเดียวผู้ติดเชื้อพุ่งขึ้นมา10 กว่าคนล่าสุดพุ่งขึ้นมาอีกวันเดียว
นี่คือการแช่มาแล้ว แช่มาแล้วก็จะประมาณนี้
30 คนในโตเกียวครับ
แช่เราก็มาทำ
ทำให้ตอนนี้ญี่ปุ่นประกาศแล้วว่าจะมีการทบทวนมาตรการล็อกดาวน์ทั้งหมด
ส่วนผสมก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรหัดทำเอา
ซึ่งถ้าคุณผู้ชมจำได้ญี่ปุ่นเคยประกาศว่า
ไม่ต้องไปดูในเน็ตหรอกเอาความรู้สึกของเรานี่แหละใส่เกลือ
จะมี 4 ประเทศที่บินเข้าญี่ปุ่นได้หนึ่งในนั้นคือไทยเนื่องจากไทยมีผู้ติดเชื้อเนี่ยน้อยมาก
ใส่เกลือลงไปกะเทียม
เมื่อวาน นักข่าวก็ถามท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับว่าญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะให้ไทยบินเข้าแล้วยังไงนายกก็บอกว่ามันก็เป็นเรื่องที่น่าดีใจน่ายินดีที่มาตรการของเราสำเร็จผลจนทำให้ญี่ปุ่นอนุญาตได้
ข้าวเหนียวนิดหน่อย ข้าวเหนียว เกลือข้าวเหนียวผงชูรสจะบอกว่าไม่ใส่ก็ไม่ใช่ละ ใส่ทุกคนแหละ เพื่อ ความอร่อย
แต่ที่ประชุมครม.ยังไม่ได้พิจารณาเปิดน่านฟ้าต้องหาข้อมูลหลายส่วนต้องร่วมกันประเมินทั้งสองประเทศ
ซึ่งเจ้าไหนก็ใส่ เจ้าไหนบอกว่าไม่ใส่นะไม่ใช่ ใส่ทุกคนแหละ นี่เราก็ทำง่าย
ขณะเดียวกันมีเรื่องเศร้าคุณผู้ชมจำได้ไหมครับหมอที่อู่ฮั่นก่อนหน้านี้เราเคยนำเสนอที่กินยาเข้าไปในการรักษาโควิด -19 แล้วสีคิ้วเปลี่ยนกลายเป็นสีคล้ำดำแบบที่เห็นล่าสุดคุณหมอท่านนี้เสียชีวิตแล้วนะครับคุณผู้ชมครับเกิดอาการช็อก
ทำกิน ถ้าลองทำกินก่อน ถ้ามันอร่อย ขายได้แล้วก็ขาย แต่ว่าอันนี้ทำกิน แต่ก็ทำไส้กรอกก็ทำหลายรอบแล้ว
และเสียชีวิตครับ
แต่วันนี้จะลองทำเป็นหม่ำหมู
คุณผู้ชมคะที่จังหวัดปทุมธานีมีเหตุการณ์ที่พ่อวัย
ซึ่งเอามาย่างกินกับข้าวเหนียวร้อนๆมันก็จะอร่อย
80 แทงลูกชายจนได้รับบาดเจ็บทะเลาะกันเรื่องที่
ถ้าไส้กรอกมันก็ต้องมีมันแข็งแต่ที่นี่มันแข็งหาซื้อยากมาก
พ่อเนี่ยไปตีหลานพูดง่ายๆก็คือปู่นั่นแหละ
เพราะว่าหมูก็จะไม่ค่อยมีมันแข็ง
ปู่ตีหลานแล้วลูกชายเนี่ยไปห้ามไม่ให้ตี
แล้วหมูก็แพง ก็จะเอาประมาณนี้
ปู่เก็บกดเก็บมีดมาหลายวันจนที่สุดตัดสินใจแทงลูกชายจนกระทั่งได้รับบาดเจ็บเลือดอาบอย่างที่คุณผู้ชมเห็น
มานี้ แล้วก็จะไล่ ไล่แล้วมันก็จะ เราก็จะมัดไส้เลย
ลองไปฟังเสียงตัวลูกชายแล้วก็ตัวพ่อนะคะก็คือปู่ของเด็กเนี่ยค่ะ
ไม่ต้องไปใช้ โน่นนี่นั่นไม่ต้องใช้ไม้จิ้มฟัน ไปกัดไว้เหมือนที่ ใช้ไส้เกลือ ถ้าไส้เกลือนี่มันจะยุ่งยาก มันจะลื่น มันต้องใช้ไม้จิ้มฟันกัด แต่อันนี้มันเป็นคอลลาเจน มันจะแข็งๆ แล้วก็ทำ นะ โอเค นี่เราก็ได้หนึ่งอัน เราก็ทำการ ตัดขึ้นมา แล้วก็มัดเลย เดี๋ยวค่อยไปเอาเชือกฟางมาร้อย
คุณผู้ชมครับไปที่อยุธยากันหน่อยนี่ความเดือดร้อนของชาวบ้านด้วงปีกแข็งนับล้านตัวนี่ครับ
ห้อยอีกทีนึง ก็จะได้หนึ่งอัน หนึ่งอันนี่
มาอีกแล้ว
วางไว้
บุกยึดบ้านทรงไทยตอนนี้ร้องเรียนไปที่อบต.สามเกลือน ว่าจัดสรรวัด 5 ครั้ง
นี่
นอกจากมันไม่ลดแล้ว
ได้หนึ่งอัน
มันเพิ่มขึ้นมาอีก
วางไว้ก่อน
ทีนี้จะให้ทำได้อย่างไรมาเป็นประจำเนี่ยฮะบ้านสนามไทยอยู่ในบ้านป้าติ๋ม
ไม่ต้องแน่นมากก็ได้ เพราะเดี๋ยวพอมันแห้งมันก็จะ
ภาพปิดท้ายวันนี้เป็นคุณป้าค่ะ
เหี่ยวลง เดี๋ยวตอนมันตึงแล้วมันจะแตก
แย่งพื้นที่รำไทเก๊กกันที่จีน
ตอนที่มันเริ่มเป็นมันก็จะตึงๆแล้วมันจะแตก
ใช่ ไปที่สวนสาธารณะในเมืองเสฉวนแล้วก็แย่งกันนะคะ แย่งพื้นที่รำไทเก๊ก
นี่
เห็นว่ากลุ่มป้าๆเนี่ยชอบแย่งพื้นที่ออกกำลังกายของคนอื่นเด็กๆ
แล้วก็ ไล่ลม
เล่นกีฬาอื่นไม่ได้เลย กลายเป็นประเด็นปัญหานะคะ นี่ที่จีนค่ะ หมดเวลาแล้วไว้กับพี่ไก่สวัสดีค่ะ
นี่ไล่ลมค่ะไล่ลม ก็ตาแตก พอมันแตกแล้วเราก็ เอาตรงนี้เลย มันก็ไม่ได้แล้วไง ตรงนี้แตกก็ไม่ได้แล้ว ก็ต้องทิ้งไส้ ทิ้งไส้แล้วก็ตัด
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ตรงนี้ แล้วก็ ขมวดไว้ ขมวดปิดข้างหลัง ข้างล่างมัน แล้วก็กรอกเพิ่ม
เป็นอย่างไรบ้างไปไหนมาไปซื้อของมาอ๋อ
อีกนิดหน่อย เพื่อให้มันได้ชิ้นหนึ่ง
แล้วลุงอ่ะ ไม่รู้ที่โทรมาตั้งหลายทีแล้วไม่รับสายเลยเอ้าจะถ่ายกันอยู่แล้ว
ได้ชิ้นหนึ่ง ทำง่ายเพียงแต่ว่า
ดีนะเนี่ยหรือว่าทำรายการกันสองคน
เรา ตำกระเทียมให้ละเอียดแต่ที่นี่ แต่วันนี้ไม่ได้ตำ วันนี้ได้ของมาจากเน็ต ตัวหนึ่งก็ขาย100กว่าบาท รวมส่งก็200กว่าบาท แต่จะเอาให้ดูว่ามันเป็นตัวไหน
แต่โทรไม่รับเดี๋ยวเราลองโทรดูลองดู
มันง่ายมากเลย เพราะว่า เราแค่เอากระเทียมใส่ลงไปแล้วก็ปั่นฟลืด มันก็ ละเอียด
ลุงอยู่ไหนแล้วเนี่ย
แล้วก็มาทำเอามาหมูมาปั่นใส่ฟืด นี่ จะเป็นตัวนี้
ถึงแล้วอ่ะ
เป็นตัวนี้ สั่งมาจากเน็ต จะเป็นพลาสติก แต่มันจะไอ้ราคา100กว่าบาทนี่อย่าไปหวังว่ามันจะเป็นแก้วนะ เพราะแก้วมันจะแพงมาก แต่เจ้าตัวมันไม่ดู ใบมีดเขาก็คมมากเลย ปั่นปรืดเดียว มันก็ละเอียด
ยินดีต้อนรับสู่บ้านผม
นี่คือตัว ปั่นมัน
นั่งเล่นเกมรอเนี่ยเล่นเกมอยู่กับลูกลูกจับอยู่
เนี่ย รวมเบ็ดเสร็จแล้วค่าส่ง
สบาย
รวมค่าส่ง รวมของ
ใช่ครับผมเพลงคุ้นๆนะ
ก็ 164 บาท
เหมือน
ประมาณนี้แหละ
มาก่อน
อันนี้ก็ทิ้งไป แล้วก็เอาอันใหม่ มาลง มาทำต่อ
จะพูดอย่างนั้น
แล้วก็จะไม่ทำยาว มันจะยุ่งยาก นี่ไว้ ก็ทำเหมือนเดิม ใส่เข้าไปมันง่าย อีตัวนี้ก็ไม่ถึง100สั่งมาจากในเน็ต เอาจริงๆแล้วไปซื้อที่ร้าน20 บาทก็มีเนี่ย
ใช่ก็คือเราก็ยังออกไปเที่ยว
แต่เผอิญ
ไม่ได้หรอกใช่ไหม
คิดไม่ทันสั่งก่อน พอสั่งไปแล้ว อ๋อ ร้าน20 บาทก็มี เราไม่ต้องไปซื้อในเน็ตก็ได้มันแพงค่าส่ง
จริงๆแล้วเนี่ยจาก
ราคาเท่ากันแต่แพงค่าส่ง มันต้องมีค่าส่งเนาะ
มีแฟนรายการ
เนี่ยไอตัวเนี้ย ตัวกลวยเนี่ย
เราพูดคุยกันอย่างนี้อยู่แล้วเนี่ย
ดีกว่าเป็นเครื่อง ใช้มือหมุนอะไรอย่างเงี้ยน่ะ อันนั้นน่ะ แพงเปล่าๆแต่ อันนี้เรากำหนดได้ง่ายๆ เพราะเราแค่ทำกินไม่ใช่อุตสาหกรรม ถ้าอุตสาหกรรมก็
แล้วต้องไปทำอะไรไปกินกาแฟที่ไหนไปกินข้าวที่ไหนอย่างนี้ครับ
ใช้เครื่องเลย ใช้เครื่องทำไส้กรอก แต่เครื่องทำไส้กรอกไม่เหมาะกับไส้คอลลาเจนนะ เพราะไส้คอลลาเจนมันจะ บางแล้วแตกง่าย มันไม่เหมือนไส้เกลือ ไส้เกลือนี่ เอาไปทำกับเครื่องได้ มันจะเหนียวกว่า
ถึงสายคาเฟ่
มันจะเป็นไส้หมูมากกว่า
นครนายก
แต่ไส้คอลลาเจนนี่มันทำมาจากเยื่อไผ่ มันจะแตกง่าย
ใช่ใช่ใช่
แล้วมันก็ไม่ขยายนะ เขาก็จะมีขนาดให้เราสั่งซื้อ
ร้านกาแฟอยู่ติดกันเยอะมาก
เราสั่งเอา
น่านั่งหมดเลย แล้วเรา
ขนาด เราดูที่ขนาดว่า อันนี้ขนาดไหนจำไม่ได้แล้วตอนสั่ง
ร้านเนี่ยอร่อยทุกร้านเลย
มันจะเป็นขนาดเล็ก ถ้าเราอยากได้ไส้ใหญ่กว่านี้ เราจะมีขนาดของมันว่าจะเอาไซส์ไหน ใหญ่ขนาดไหน แต่ความยาวเท่ากัน
จนเหลืองแล้วนะ
นี่เขาจะมีให้ แต่ถ้าเป็นไส้เกลือ
นี่ก็คือ
ไส้เทียมอะค่ะ มา ถ้าเราแช่น้ำนานๆมันจะใหญ่ ขยายใหญ่ แต่ถ้าเป็นไส้อันเนี้ยจะแช่นานแค่ไหนมันก็เท่าเดิมแหละ
ทีนี้เนี่ยถ้าไม่ใช่สาย
อันนี้ใช้หมูที่ไปซื้อในซูเปอร์มันจะถูกหน่อย กิโล120 บาท แต่ถ้าข้างนอกมันก็จะแพง
ถ้าให้นึกถึงสายลุยนะถ้าที่เราไป
ถ้าบอกว่า ซื้อกินเอาง่ายดีถูกกว่า ก็ใช่อยู่แต่ว่าเขาใส่ บอแรกซ์หรือใส่อะไรนี่แหละให้เพื่อที่จะให้เนื้อหมูมันแดง สังเกตว่าของเรามันจะไม่แดง
ที่แบบว่าขึ้น
มันจะเป็นสีธรรมชาติของ เนื้อหมูเลย
feel มันเหมือนแบบเฮ้ยจูราสสิกพาร์คเหมือนกันนะ
ถ้าเราไปซื้ออย่างนั้น ถ้าเขาไม่ใส่มันก็ไม่ได้ เพราะมัน ต้องใส่ให้มันเนื้อแดงมันจะได้น่ากินนะคะ แต่อันนี้ของเราไม่ใส่ ก็จะขาวๆ
ก็เหมาะกับสาย
ขาวๆไม่แดง
ไม่นานมากนะ
สีสัน
มีแต่ว่า friendly กับทุกคน
ใช่
ตามรอยเราได้
ถ้าพูดว่าทำไมลูกอ้วน แม่ก็อ้วนตาม
อะไรเงี้ยสาย
ก็นี่แหละเหตุผล
ลุยมีแล้ว
เมื่อคืน ก็สั่งไปอีกแล้ว
art อะไรอย่างนี้
อะไรนะ หม้อทอดไร้น้ำมัน เหตุผลซื้อมาให้แม่ แม่จะได้ไม่อ้วน
พวก street
อันนั้นคือ จริงๆแล้วมันง่ายมันง่ายต่อการที่เขาทำกินเองป่ะไม่รู้
สวยนะ
ถ้าเขาอยู่คนเดียวเขาก็ทำได้แค่หมักไก่แล้วก็ใส่โถเข้าไป อะไรประมาณนี้นะ เดี๋ยวดูรอดูของก่อน
ประตูหลายอัน
ว่ามันจะเหมือนจริงแค่ไหน
ปิดตรงนี้เปิดตรงนี้เสร็จปุ๊บก็ไปต้องเดิน
เขาบอกขนาดใหญ่นะแม่20 ลิตร ดูสิมันจะขนาดไหน
ลุยนิดนึงก่อนที่จะต้อง
อันนี้ก็
พอขึ้นไปปุ๊บวิวมันสวย
เขาก็เพิ่งสั่งไมโครเวฟมาให้แม่
ภูเขาหญ้านี่ไปในแต่ละ
แต่จริงๆเอาไว้ให้เขาอุ่นอาหารแหละ ไอ้ที่แม่อยากได้ก็คือ
ขึ้นไปปุ๊บแล้วมัน
แม่จะทำอาหารไว้ตอนคืนตอนเย็น ทำใส่ตู้เย็นไว้
ประทับใจตอนปีนขึ้นไป
ข้าวก็หุงไว้เขาตื่นมาเขาจะได้
ประทับใจตอนปีน
เอาเข้าไปอุ่นในไมโครเวฟ แม่จะได้ไม่ต้องลุก เรื่อง คือแม่ก็ทำงาน9 โมงแม่ก็อยากจะนอนต่อยาวๆ แต่ด้วยสัญชาตญาณที่เคยตื่น
เป็นเทปแรกของเราเลย
ตี 5:30ก็ลุกอยู่ดี
คือเหมือนอยู่ใน
เพื่อที่จะมาอุ่นทำกับข้าวให้ลูกกิน
อยู่ในโลกมันอยู่
ไม่ตื่นก็ไม่ได้อีกเสียงนาฬิกาปลุกแมวร้อง
น้ำมันลงเสร็จปุ๊บมันออกไปไกล
นาฬิกาลูกปลุกแมวจะร้อง
ซึ่งน้ำมันนิ่งมาก
ปลุกให้เราตื่น
ขังอยู่พอเรา
มาทำกับข้าว
ก็สวยแล้วมันสะท้อน
อย่างเมื่อเช้า
ด้วยเหมือนแบบว่าเหมือน
ตั้งแต่ตี 5:30
เหมือนอยู่ในสวรรค์
ปลุกให้เราตื่น
เพลงแรกก็ได้ตรงนั้นเลย
เพื่อที่จะให้ลูกมาทำกับข้าวให้พี่มันกิน
วินาทีนั้นเนี่ยพอตอนที่แบบอาทิตย์จะตก
อันนี้เขาบอกกันไว้เปล่าไม่รู้
จะเจ้าขาวมันมา
เขาก็บอกกับแมวว่าทำถูกต้องแล้วเมลี
ให้คนที่แบบว่า เสน่ห์แรง
เมลีก็นั่งยิ้มใครไม่เคยเห็นแมวยิ้ม จะดูก็ได้นะ ถ้าใครรักแมวเลี้ยงแมว จะรู้ว่าแมวยิ้มเป็นยังไง
จะมีความเป็นแบบว่า
แต่ถ้าใครไม่รักแมว
เป็นแบบ
โถมันก็แค่แมว
ที่แรงบันดาล
ก็สัมผัสไม่ได้หรอกว่านั่นคือแมวยิ้ม
ร้านกาแฟ
นี่เป็นความรู้สึกของเราเองเนาะ
กับใครสักคนแถวนี้มันน่าจะน่ารักดี
เนี่ยก็จะได้
แต่ถ้าลุยเดี่ยว
หม่ำ
สาย backpack
เอ๊ะวันนี้ทำเยอะ
ไปกระโดดขึ้นรถไฟ
ทำเยอะ
แบบสำหรับที่เราไปถ่ายกันมา
ใส่ตู้เย็นไว้
ที่ระนองน่าไป
พอมันเป็นแล้วใส่ตู้เย็นไว้มันเป็นคือมันเปรี้ยวอะ
100 ปีก็มีใช่ไหมมี
เปรี้ยว
ต่างๆเยอะแยะมากมายอย่างไปพายคายักอย่างเงี้ยไปคนเดียวก็ได้
พอมันเปรี้ยวแล้วเราก็
มีแบบฝั่งพม่า
เอาใส่ตู้เย็น
การไปเที่ยวแบบ backpack
ไม่กินเลยหลายวัน
เป็นการ adventure แบบหนึ่ง
ถ้าเราขมวดไม่ได้หรอก
ความช่วยเหลือ
เอานี่ออกมา
พวกที่ไปด้วยกัน
เราไม่ต้องไป
รออยู่นั่น
คิดว่าโอ้เดี๋ยวเราจะกินเชือกที่เรามัดเราไม่ต้องใช้เชือก
กินข้าว
เราใช้ตัวมันเองนี่แหละขมวด
เที่ยวที่มาด้วยแบบ
นี่
เยอะมากเลยเยอะมากเลย
นะ
แล้วมันสนุกนะคือว่าคือทุกคนพร้อมจะคุย
ถามว่ามันลื่นไหมมันก็ลื่นแต่ว่ามันก็มัดได้มันไม่เหมือน
แบบของการท่องเที่ยวแบบ
ไส้เกลือ
อันนี้เราคุยเรื่องสายลุย
ได้
ลุยเสร็จมันก็ต้องกิน
ถ้าเป็นสายกินนะ
ถ้าใครอยากรู้
ที่แบบว่าที่เด็ดที่สุดเลยนะ
สูตรก็
นี่เลยระนอง
เม้นถาม
ร้านโกเจียว
บอกได้ไม่ห่วงหรอก
ใช่ใช่อันนี้อร่อย
เคยถามคนที่เขาทำขาย
หมูฮ้องหมูฮ้อง
เขาก็ไม่บอกสักที
คือ ครั้งแรกที่กินเนี่ยรู้สึกเลยว่าแบบ
เราก็คิดว่าเอ๊ะเราก็กิน
มันแตกต่างและอร่อยมาก
เมื่อก่อนที่ทำของทำอาหารอีสานขายนะ
พอมาวางปุ๊บเนี่ยนะบอสบอกว่าอันเนี้ยเด็ดแล้วโกเจียวเจ้าของร้านก็บอกว่าเด็ด
เราก็ไม่รู้พื้นฐานเราก็ไม่เคยทำ
กินเข้าไปคำแรกผมจำได้เลยว่าคำแรกที่ผมพูดไป
มันก็ใช่แหละเป็นคนอีสานแต่ว่า
นี่มันความอ้วนอย่างมีคุณภาพ
พื้นฐานเราไม่เคยทำ เราก็ไปซื้อมากิน
แต่ว่าไปแล้วนี่คืออร่อยทุกอย่างเลยนะร้านโกเจียวเนี่ย
เนาะสมัยก่อนนี่ อยากจะขายลาบหมู
อีกที่นึงก็คือ J&T Restaurant ผมมีที่หนึ่งที่ผมจำได้ว่าผมชอบมากเพราะมันเป็นเมนูที่ผมคิดว่าผม
ไปซื้อเลยสมัยก่อนเมื่ อกี่ปี 20 กว่าปีที่แล้วมา
ไม่น่าจะกินได้แต่ปรากฏว่าเฮ้ยอร่อยเฉยเลย
อยากจะค้าขายอยากจะขาย
คือร้านอาหารวิวยอสีปากปะ
อะไรดี ทีนี้ว่าจะไปทำลาบหมูขายส่งให้รถเข่งรถพุ่มพวงอะค่ะ
บรรยากาศดีด้วยโอ้โหช่วงพระอาทิตย์ตกดินนี่แบบ สวยไม่แพ้ที่อื่นเลยนะใช่ใช่ท้องฟ้าสีชมพูบรรยากาศดีมากอาหารอร่อยปลาดุกป่าทอดคือปกติอะผมว่าเป็นคนไม่ค่อยชอบกินปลาร้าแต่ว่าพอมันกลายเป็นปลาดุกปลาแล้วมาทอดอะ
แล้ว ทำไม่เป็น คิดว่าทำยังไงดีไปซื้อเลย ไปซื้อหมูไปซื้อ ลาบหมู ไปซื้อลาบหมูมากินไปถุงหนึ่ง
แล้วแบบเฮ้ย กลมกล่อมอร่อยมาก
เอามาเขี่ยเอามาดูว่ามันมีอะไร
ตอนนี้เราก็น่าจะแบบว่า cover ถึง subject แล้วนะ
มากินมาชิมรสชาติว่า
ช่วงนี้เนี่ย
ในนั้นมันมีอะไร
มันเป็นช่วงที่เป็นโอกาสที่ว่าเราจะได้ลองทำอะไรใหม่ๆสำหรับหลายๆคนตอนนี้เนี่ยเราจะต้องเลือกเปลี่ยนอาชีพตามสิ่งที่เราไปสัมผัสมาในรายการ
แล้วก็ เอาลองมาทำกินมันก็เหมือน มันก็ใช่ แล้ว
อยากจะทำอะไรกัน
พอเสร็จแล้ว
อันหนึ่งที่ชอบที่เกาะลิบงที่เราไปด้วยเราเดินทางด้วยสกายแล็บ
ลาบหมูอย่างเดียวมันก็ไม่พอใช่ไหม เราอยู่ที่อีสานเราก็ต้องขายอาหารอีสาน
เป็น นักบินอันนี้น่าจะเป็นอาชีพที่แบบว่า
ไปซื้อ
คือถนัด
ขนุน
ทำได้เลย
เขาเรียกว่าอะไรซุปบักมี่
แล้วก็แบบชอบด้วย แต่ถ้าเป็นเรานะขอมาเป็นชาวประมงแล้วกันจริงๆมันก็น่าสนุกนะอยู่ไปยอปลาอยู่นั้นแล้วก็รอปลา
ซุปเห็ดกระด้าง ทำทุกอย่างเลยเลี้ยงลูกคนเดียว ก็เลย
เข้ามาในยอแล้ว
ไปซื้อ
ถ้ายอมันลงไปแล้วเนี่ย
ลองไปซื้อดู
เราจะสามารถโปรยอาหารใช่ใช่
ไปซื้อเป็นถุงถุงถุงมาชิมทุกอย่างเลยค่ะ ชิม
หอย
ถ้าเราอยากทำอะไรเป็นเราชิม ชิมเลย ชิมแล้วก็ ดม ดูว่าในนั้นอ่ะ มันมีอะไรบ้าง เขาใส่อะไรบ้าง
เจ้าของสวนตาล
เขาใส่อะไรในนั้นบ้าง
จำได้ว่าพอโผล่ไปปุ๊บเนี่ย
เราจะได้รู้ว่า
สวยมันอยู่กับต้นไม้สูงๆอยู่กับแบบบรรยากาศเขียวๆอย่างนั้นแบบ
เนี่ยมันมีอะไรรสชาติออกมาอย่างนี้ใช่ไหมที่ ต้องไปซื้อเจ้าที่มันขายดีนะ
มันได้ไปชิมแล้วก็มีความสุขอะแล้วมันยังแบบสร้างประโยชน์ให้ท้องถิ่นได้อีกด้วย
เจ้าที่ขายดี แสดงว่ามันอร่อย
พอเราเอาลงมาแล้วเนี่ยมันสามารถแบบว่าแปรรูปไปทำหลายอย่างได้
คนกินเยอะ เราก็ไปซื้อมาชิม เราเอาให้เหมือน
ใช้เนี่ยมันขายได้หลายตลาด
น้ำพริกแมงดา
ไม่เลวไม่เลวไม่เลว
อีกอันหนึ่ง น้ำพริกแมงดา
โอเค
ก็เป็นเขาเรียกอะไรป่นปลาทูนี่แหละ
สถานที่ท่องเที่ยวที่สวยงามหรือว่าสิ่งประทับใจเนี่ยสามอันดับ
แจ่วปลาทูนี่แหละใส่
ท็อปเลยนะของแต่ละคนเนี่ย
หัวแมงดา
มันจะมีอะไรบ้าง
จะใส่ตัวแมงดาก็ไม่ใช่แม้ถุงละ5 บาทสมัยนั้น ส่งก็4 บาทเนาะ
ขอเลือกที่จันทบุรีหาดเจ้าหนาวเป็นจุดที่แบบเงียบสงบ
ส่งเลี้ยงลูกมา ขายส่ งถุงละ4 บาท 10 ถุง 40 บาท กว่าจะได้เงิน 40 บาท
ความยาวของมันเป็น10 กิโลระหว่างที่รอพระอาทิตย์ตกดินเนี่ยตัวเองเจอเจ้าขาวกำลังลอยเข้ามาในหัวพอดี
ตื่นตั้งแต่ เที่ยงคืน ออกไปขายของตี 2ตี 3
มันก็เกิดเมโลดี้ขึ้นตรงนั้นเลยนะจริงๆแล้วถ้าใครจะไปเที่ยวแล้วอยากเจอวิวแบบนั้นเนี่ยอาจจะลองเช็คดูเรื่องของ
เลี้ยงลูกคนเดียว บางคนบอกว่า บางคนบอกว่า
น้ำขึ้นน้ำลง ถ้าเจอวันที่น้ำลง
ไม่มีผัวมันไม่มีพ่อ ไม่มีเงินส่งลูกเรียน
ในช่วงที่แบบพระอาทิตย์กำลังตกดินนะ
เราจะไปคิดอย่างนั้นเราต้องคิดว่าจะทำยังไงที่จะให้ลูกได้เรียน
อันนั้นใช่เลย เราต่อเลยแล้วกันอันดับ3 นะก็คือ
เพราะว่า คนสมัยนี้ถ้าไม่ได้เรียน
ที่ราชบุรี ลันโหลมันมี street art ที่ดูเป็นแบบเป็น modern pop culture
มันจะมีปม และมันจะไปทำงานอะไรมันก็ได้เงินน้อย
ตรงนี้เนี่ยเดินไปเดินมาแล้วรู้สึกว่ามันแบบมันเท่มากจริงร้านกาแฟก็มีตึกเก่าตึกใหม่อะไรเงี้ยผสมผ
อะไรก็ถามหาอาวุธทั้งนั้นแหละ ขนาดว่าส่งลูกจนจบป.ตรี มันก็ยังสตาร์ทแค่15,000
ที่เนี่ยผมประทับใจมาก ถ่ายที่เนี่ย
ยิ่งถ้าเป็นลูก คนเมืองที่เขาไม่เคยสู้ชีวิตแบบ ลูกชาวนาเนาะ ลูกชาวนาเขาจะอย่างเราเป็นลูกชาวนามาเราจะเข้าใจเราสู้ชีวิตมาแต่ลูกเรามันเกิดมาแบบไม่ได้เป็นลูกชาวนา ไม่รู้จักว่านาเป็นยังไง ทำนายังไง เราก็ต้องหาวิธี
คนอยู่หนึ่ง
ที่จะให้ลูกอะเอาตัวรอด ในตอนที่ไม่มีเรา ในตอนที่มันโต เราไม่ต้องไปหวังหรอกว่าเราหาส่งมันเรียนจบแล้วมันต้องมาเลี้ยงเรา ไม่ได้คิด คิดแค่ว่าทำยังไง ลูกจะเอาตัวรอดได้ในวันที่ไม่มีเรา คิดแค่นั้น คนที่เป็นแม่ ไม่ใช่ว่า กูเลี้ยงมาแล้วโต มึงไปทำงานมึงต้องส่งเงินให้ไม่ใช่พอเราเลี้ยงเขาโตแล้วเขาก็มีครอบครัว เขามีครอบครัวของเขาเขามีเมียเป็นของเขาเขาก็ต้องส่งลูกส่งเมียเขา เราจะมานั่งรอให้เขามาเลี้ยง มันก็ไม่ใช่ จริงอยู่ว่าเขาอ่ะก็ต้องดูแลเราแต่ว่าเราก็ไม่ต้องคอยแต่ว่าเขาจะต้องมาดูแลเรา ในวันหนึ่งที่เขามีภาระ เราก็ต้องดูเขาห่างๆแต่อย่าไปขอ ไม่ขอถ้าไม่สุดๆก็คือยืม แต่ก็ไม่ได้บ่อย คือเอาสุดขีดแล้ว เราไม่มี มันไม่มีเงี้ยก็จะขอยืมลูกแต่แม่ยืมลูกอ่ะบอกเลย ไม่คืนหรอก คำพูดคำว่ายืมอ่ะพูดให้มันสวยๆไปงั้นแหละ
ประทับใจส่วนตัวมาก
แต่ไม่มีคืนหรอก เพราะส่วนใหญ่ลูกก็จะบอกว่าไม่เป็นไร
ก็คือเขื่อนขุนด่านปราการชลเราไปเจอวิวที่แบบ
มันเหมือนกับ
ใกล้กรุงเทพ
ลูกยืมแม่
ตอนที่เราไปแล้วเนี่ยน้ำในเขื่อนเยอะ
แม่ก็จะถามว่า มีเงินคืนแม่หรือยังลูกก็จะบอกว่า ยังไม่มีเลย แม่ก็อย่าไปถามบ่อยมันกดดันลูก
ไม่ต้องรอแล้ว
เพราะถ้าเขาไม่มีคืนก็ไม่ต้องไปเอาหรอก
คุยกันเรื่องว่าแบบเรื่องเกี่ยวกับ
เพราะยังไง ถ้าเราไม่เดือดร้อน ไอ้ที่ให้ลูกไปก็ให้ไปเถอะ จบไปคนอื่นยืมไม่คืนเราโกงเรายิ่งกว่าลูก เพราะยังไงลูกก็คือลูก ลูกยังไงเขาก็ดูแลเรา คนอื่นที่ยืมแล้วโกงเราไม่คืน เยอะ เขาไม่มาเผาผีเราหรอก มันไม่เหมือนลูกลูกยังไงมันก็ไม่ทิ้งพ่อทิ้งแม่หรอก ในวันที่แม่ไม่มีในวันที่แม่ไม่สบาย ในวันแม่ รู้นะว่าเขาไม่มีในวันแม่เขาก็ให้ ทุกปีเขาก็ให้ แต่ปีนี้จะบอกล่วงหน้าเลยว่าไม่ต้องให้แม่เพราะว่าเขาก็มีภาระ ถามว่าภาระอะไรก็ครอบครัวเขาไง คิดเอาว่า เราเองมีผัวเราก็อยากให้ผัวมาดูแลเรา มาให้เงินทุกบาทก็ต้องมาให้เรา อยากให้ผัวทำให้เราทุกสิ่งอย่าง ไม่ใช่ได้เงินแล้วก็เอาไปให้แม่ผัว ผู้หญิงก็จะคิดอย่างนี้แหละ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่า ไม่จำเป็นก็อย่าไปเอาเงินลูก อันนี้พูดให้เข้าใจนะ ว่าใครที่มีลูกชายอย่างเงี้ย เข้าใจลูกหน่อย ไม่ใช่ว่าสิ้นเดือนแล้วเมื่อไหร่จะให้ อันนี้เห็นละ บางคนก็บอกว่า แม่นะแก่แล้ว แม่จะไปทำอะไรกินได้ ถ้าคุณคิดว่าไปทำอะไรไม่ไหว ขอแต่ลูก คุณก็จะไม่ไหวอยู่อย่างนั้น แต่ถ้าวันไหนที่คุณคิดแค่ว่า เราอย่าไปรบกวนเขาเลย เรายังมีแรงพอหาได้ เราก็หาไป นั่นแหละ ลูกเราจะได้สบายใจ เราจะไปกดดันลูก ถ้ายิ่งเรากดดันลูกมันก็ยิ่งเครียด อันนี้ไม่ได้ว่าสอนใครนะ แต่เท่าที่เห็นมา ก็คืออยากจะได้ อยากจะได้อย่างเดียว ถามลูกก่อนก็ได้ว่าลูกมีไหม ถ้าลูกไม่มี เราก็ไม่ต้องไปรบกวน เพราะว่าที่เลี้ยงลูกมาตั้งแต่เล็กแล้วไปเดินตลาดเนาะ ลูกก็จะถามแม่ว่า ถ้าลูกอยากได้หนังสือการ์ตูนนะ เขาก็จะ กระตุกกระตุกแขนแล้วก็ถามว่าแม่จ๋า เราก็ถามว่าทำไม มีตังค์ไหม เราถามว่าทำไม เขาก็จะบอกว่าอยากอ่านหนังสือการ์ตูน เล่มละบาท เล่มละ5 บาท เราก็บอกว่าถ้าเราซื้อได้นะ เราก็ซื้อให้ แต่ถ้ามันแพงเกินไป เกิน5 บาท เกินบาท5 บาทนะ เราก็จะบอกลูกว่า เอาเล่มละบาทเนาะ แต่เล่มละบาท เล่มละ5 บาทอะ ลูก หยิบขึ้นมาแป๊บเดียวมันก็อ่านจบอะ อาจจะเป็นเพราะว่า พาลูกอ่านหนังสือการ์ตูนมาตั้งแต่ อยู่ในท้อง อยู่ในท้องนี่ก็อ่านนะ ท้องได้3 เดือนนี่ก็ต้องสอนลูกให้อ่านหนังสือแล้วแหละ เขาอาจจะไม่รู้เรื่องหรอก แต่เขามีหัวใจแล้วนะ ก็จะมีตุ๊บตุ๊บตุ๊บแล้วนะ แต่เราก็ต้องสอนมาตั้งแต่นั้น ฝึกเรา ฝึกลูก บางคนก็ว่า โอ๊ย เลี้ยงลูกยังไง ไม่กินเหล้ากินยา ก็แม่ไม่พากินไง แม่ไม่พากิน มันก็ต้อง คือว่าถามว่ากินไหมก็บ้างแต่ว่าไม่ใช่ว่า เอะอะอะไรก็ฉลองเอะอะอะไรก็ฉลองถามว่าลูกคนโตกินไหมกินแต่กินในงาน กินเฉพาะงาน งานเลี้ยงงานสังสรรค์คุยงาน ไม่ใช่ว่า ตกเย็นลงจัดเลย เอามาเลยโซดาน้ำแข็ง ไม่มีอย่างนั้นอ่ะ ประเภทแบบ ลูกน้องมันเอาเหล้า ใส่ตู้ไว้ในห้อง ใส่รถมามันเอาไปเก็บในตู้แล้วเอาไปให้ข้างบ้านกินมัน <laughs> ยังโวยวายบอกว่าอันนั้นน่ะของลูกน้อง ของยี่ห้อแพงด้วย เอ๊ะแต่ถ้าเราเป็นคนที่แบบ ไม่สนใจเรื่องเหล้ายานะเหล้ายี่ห้อดีแค่ไหนเราก็ไม่ได้แคร์นะว่า มันจะแพงหรือมันจะไม่แพงเพราะเรามันไม่มีประโยชน์สำหรับเรา อย่างไปเที่ยว ช่วงสงกรานต์ที่ปีก่อนนู้นเนาะ วันไหลอย่างเงี้ย เบียร์หล่นเต็มถนนเราก็ไม่แคร์ไม่เก็บเพราะเราไม่รู้จะเก็บมาทำไม เพราะลูกก็ไม่กิน แม่ก็ไม่กิน เก็บมาก็ไม่เกิดประโยชน์ถูกไหมคะ เอามาก็ไม่มันก็ไม่ได้เกิดประโยชน์ว่าเอ้าก็ไม่ให้คนอื่นมาให้เขาทำไมอะไปเก็บทำไมอะ ในเมื่อคนอื่นก็ไม่ได้เกี่ยวกับเราเก็บมาให้หนักรถทำไม ใช่ไหม มันไม่ได้เห็นแก่ตัวแต่ว่าเราไม่กินเราก็ไม่เอา ก็คนที่เขากินเดี๋ยวเขาก็ไปเก็บกินเองแหละ คนเมาใช่ไหมถือเบียร์เยอะๆมันก็ร่วง มันก็ไม่ใส่ใจเก็บหรอกคนมันเมา เวลาวันไหลอ่ะ คนเมาจะเยอะ เราจะไปเที่ยววันไหลกันทุกปีเมื่อก่อนที่มันมีแต่ปีนี้มันไม่มี ถ้าวันไหลเนี่ย ลูกจะต้องพาแม่ไป วันไหลว่าแม่ก็ไม่รู้จะไปกับใคร เอาพาแม่ไปก่อนวันหลังลูกค่อยไปไหลกับคนอื่น ปีใหม่อย่างเงี้ย ต่อให้ลูกไปเขาดาวกับคนอื่นแม่ก็ต้องโทรไปสวัสดีปีใหม่ กับลูก แต่กับลูกคนเล็กไม่ค่อยกล้าโทรไปสวัสดีปีใหม่เขาเท่าไหร่ <coughs> เพราะว่าเขาอยู่กับเมีย เดี๋ยวเมียเขาว่าเกรงใจเขา คนโตมันไม่มีเมีย เราก็ เต็มที่
คือตอนจักส่งเมโลดี้มาเนี่ยตอนแรก
บางคนจะบอกว่าก็แม่นะ อย่าไปใช้คำนี้นะ ครอบครัวเขาคือครอบครัวเขา ครอบครัวเราคือครอบครัวเรา
เป็น masterpiece ของจักแล้วก็เป็น masterpiece
ถ้าลูกมีเมียไปแล้วแปลว่าเขามีครอบครัวไปแล้ว เราจะไปก้าวก่ายเราจะไปทำอะไรเราก็ต้องเกรงใจเขา เพราะว่าที่เห็นนี่ แถวนี้นี่ ทั้งที่ลูกสะใภ้ดิ้นรนทุกสิ่งอย่างนะ แต่เวลา มีปัญหาอะไรขึ้นมา โอ้ยด่า ลูกสะใภ้เสมือนว่ามึงมาอาศัยกูอยู่อะไรประมาณเนี้ย ไอ้เราก็โอ้ ถ้าเป็นเราคงไม่ไหวอะ เราจะไม่ทำอย่างนั้น ไม่เคยไปยุ่งกับลูกสะใภ้หรอก บางคนบอกว่าเขาเป็นลูกเรานะ ลูกสะใภ้ก็เหมือนลูกเราแหละ ลูกชายรักใครชอบใคร เราก็รักกับเขาด้วย แต่บางครั้งเขาไม่เข้าใจเราน่ะ เขาจะว่าเราไม่ดีก็ช่างเขาเถอะ เพราะว่าเขาไม่รู้ ถ้าเขารู้เขาก็ไม่ว่า แต่เราไม่จำเป็นต้องไปอธิบายหรอกว่า เราดียังไงไม่ดียังไง วันเวลาผ่านไปเดี๋ยวมันก็จะบอกเองว่าเราอ่ะดีหรือไม่ดียังไง กับลูกสะใภ้อ่ะ แต่คำว่าลูกเขยไม่มีทางรู้จักหรอก เพราะว่าไม่มีลูกสาว ไม่ได้เป็นยาย เป็นยายแต่กับแมวนี่แหละ เลี้ยงแมวนี่แหละ นี่ไงก็เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วทั้งหมด ให้ดูนะ ทั้งหมดเสร็จแล้ว
คืออันนี้เรา
ก็จะเป็นชิ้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 น
ความหวาน
นี่
แล้วเราไปกิน
แล้วก็จะเอา
สัตว์น่ารักหรืออะไรก็ตาม
เชือก
ให้มันเป็นเรื่องของเกี่ยวกับความ
มาห้อย นี่
เฮ้ยโลกนี้ถ้ามัน
เสร็จแล้ว
ดีให้กันมีความ
หมูเกือบกิโล ได้แค่นี้แหละ
ผมก็เลย
ก็ทำไว้
ให้มันมีความหมายแฝง
ทำแล้วก็เอาไปผึ่งตากไว้
ว่าคุณจะพูดภาษา
เวลาคุณชายจะกิน
อะไร
เราก็เอามาย่าง ว่า
ภาพใดอะไรเงี้ย
เอามาย่างเตา
รักมีความปรารถนาดีให้กันก็พออะไรเงี้ย
เตาของเรา
เอาความหมายพวกนี้ลงไป
ก็จะไม่ใช่เตาถ่าน เพราะบ้านเราไม่มีที่ตั้งเตาถ่าน
เรา
หาเชือกก่อน
มีแบบ inspiration เนี่ยแรงบันดาลใจจาก
เชือกเราไปไหนนะ
เราไม่ได้มามือเปล่า
แป๊บนึง
คลิปให้ดูอันนี้
อยู่ตรงไหนนะ
สัน
เนี่ยก็จะเอาเชือก
ยอดเขา
มามัด
ตอนพระอาทิตย์
จะทำให้ดู
โคตรสวยเลย
แต่หาเชือกไม่เจอ
เห็นไหมมันจะเป็นแม่น้ำแล้วก็เป็นแบบนกน้อยอะไรเงี้ยแบบ ดูความชื้นอย่างเงี้ยหมอกก็มีอยู่เมฆก็มีและแสงที่แบบลอดมาเป็นเส้นๆๆๆแบบว่าเหมือนกลางใบพัดอย่างเงี้ย
ไม่ได้เตรียมไว้ก่อน
สวยมาก
เป็นว่ามัน เสร็จอย่างนี้แล้วกันเนาะ เพราะไม่รู้ว่า เชือกเอาไปทิ้งไว้ไหนเดี๋ยวหาเชือกเจอก่อน
ใช่จะเป็นแบบว่าวานพ่อวานแม่วานลูกจริงด้วยเหมือนอยู่ต่างดาวเลย